การพักผ่อนน้อยทำงานหนักทำให้เราเสี่ยงอายุสั้นจริงหรือเปล่าคะ
พูดตามหลักก็จริงค่ะ ถ้ายิ่งนอนน้อย ร่างกายได้ฟื้นฟูมันก็น้อยทำให้เราก็สุขภาพไม่ได้ดี เรื่องภูมิคุ้มกันต่างๆ ด้วย การนอนมันไม่ใช่แค่การพักผ่อนแต่จริงๆแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายเราจะได้แบบฟื้นฟู ทั้งแบบในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็ในเรื่องอื่นๆฮอร์โมนต่างๆ ด้วยอะค่ะ จริงๆก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้นอนหลับให้เพียงพอ แต่ฟรังก็เข้าใจเพราะทำงานเหมือนกัน
สำหรับหมอฟรังคิดว่าเราควรปรับไลฟ์สไตล์ยังไงให้การทำงานของเรายังทำไหวอยู่ แล้วก็สุขภาพเราไม่พังด้วยคะ
ฟรังว่าแต่ละคนไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าเราก็ปรับจากอะไรที่มันไม่ยากจนเกินไป ก็อย่างเรื่องแบบการกินอะไรเงี้ยแทนที่โอเค เรากินชานมไข่มุก เราก็เปลี่ยนเป็นกินโปรตีนไหมอะไรเงี้ยที่มันแบบอร่อยเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าอะอย่างนั่งทำงานนานๆ ฟรังเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะแบบทำงานออฟฟิศอะไรเงี้ยเนาะครึ่งชั่วโมงก็อ่ะย่อหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะดูแปลกนิดนึงแต่ว่าฟรังว่ามันก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบอาจจะลองปรับจากอะไรง่ายๆ หรืออย่างแบบจากขึ้นบันไดเลื่อนก็เปลี่ยนเป็นแบบเดินขึ้น BTS ไหมฟรังว่าเราสามารถปรับได้จากเรื่องเล็กๆก่อน แล้วเราก็ค่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆ